ครับสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับเกษตรศิลปินเช่นเคยนะครับวันนี้ วันที่สามสิบมกราคมสองห้าหกหกนะครับผม เวลา ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามนะครับผมบ่ายสามโมงเป็นบรรยากาศ รอบๆของบ่อน้ำนะครับผมบ่อน้ำของสวนป่าเฌองดอยนะครับนี่ ลึกประมาณหกเมตรครับ ข้างๆก็ มีแมกไม้นะครับผม ไม้ทิน ไม้ทินเยอะนะครับ บริเวณนี้นะครับ ไม้ถิ่นขึ้นครับผม ก็จะพาทุกท่านมา ดู ผลงานการทำทุ่น ลอยน้ำสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับนี่ผมปรับปรุงแล้วนะครับ วันก่อนนะทำ ทุ่นเดียวนะครับตอนนี้ทำเป็นสองทุ่นครับมีแผงสองแผงนะครับผมนี่แผงนี้ ใช้งานอยู่นะครับตอนนี้ เมื่อก่อนนี้อยู่บนบกนะครับ ซึ่งจะทำให้ มีแสงบ้างไม่มีแสงบ้างครับมาตรงนั้นนะครับผม ต้นไม้บังนะครับ ก็เลย ปรับปรุง มาลอยน้ำนะครับนี่แสงลงตลอดเลยนะครับ หมดแสงเมื่อไหร่ ปั๊มถึงจะหมด หยุดการทำงานนะครับนี่ ตัวนี้แผงตัวใหม่นะครับ แผงตัวนี้สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ พอดีสั่งปั๊มมาอีกตัวใช้ไม่ได้ครับผมปั๊มเสียนะครับเลย ใช้แค่ปั๊มตัวเดิมนะครับตัวเก่าครับ แผงนี้สามร้อยสี่สิบวัตต์ครับทุ่น งบก็แค่ สี่สิบบาทนะครับซื้อตะปูมาแผงนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ ถังน้ำก็มีอยู่ในสวนนะครับผม ไม้ไผ่ก็อยู่ในสวนครับ ส่วนอีกแผงหนึ่งนี่ครับเป็นแผงเดิมนะครับที่อยู่บนบกเมื่อก่อนนะครับนี่ ทำเป็นทุ่นลอยน้ำเรียบร้อยไว้สำรองครับ สำรองไว้เผื่อปั๊มตัวใหม่มาครับก็จะต่อพ่วงขึ้นไปช่วยกันทำงานนะครับผม เนี่ยแท่นวาง แผงเดิมนะครับผมนี่ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วครับพื้นที่ตรงนี้โดนบังไปแล้วครับแดดนี่โดน ถูก ต้นจามจุรีนะครับบังไปแล้ว มาดูการทำงานของปั๊มนะครับนี่ ปั๊มก็ทำงานนะครับ นี่ครับ มีลวดนิดหน่อยนะครับเนี่ยตรงข้อต่อนะครับ น้ำออกหน่อยหนึ่ง ทีนี้ก็หมดห่วงเรื่อง แสงที่ลงมาส่องนะครับผม บริเวณนั้นนะครับค่อนข้างจะ รับแสงได้ดีครับทั้งวันนะครับผมเนี่ย ถือว่า สำเร็จลุล่วงครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ครับ ทุ่นลอยน้ำนะครับผม น้ำที่ขึ้นไปนะครับนี่ครับเป็นท่อนะครับ มองย้อนกลับไปนะครับผม ท่อขึ้นไปครับ ต่างระดับกันนะครับสูง น่าจะหลายเมตรอยู่นะครับ นี่ ท่อก็วิ่งขึ้นไปนู่นเลยครับทะลุ บ่อเดิมนะครับบ่อนี้ถมไปแล้วครับ เก็บน้ำไม่อยู่นะครับผม ที่น้ำออกนะครับผม ก็ดู พื้นที่สวนป่าเชิงดอยไปด้วยเลยนะครับไม้ทินนะครับนี่ ไม้ซีเสียดนะครับ นี่น้ำ นั้นกาสลองนะครับผมต้นใหญ่นะครับ ในทางเข้านะครับผม มันเห็นทางหลวงนะครับ เข้ามาประมาณหกสิบเมตรนะครับ นี่ปลูกต้นสักไว้นะครับผมสัก สลับกับ ไม้โตปานกลางนะครับ กระถิน นั่นลงนะครับ นี่ มดแดงนะครับปลอดสารนะครับพื้นที่นี้นี่น้ำขึ้นมานะครับผม จะลอด ลอดใต้ทางเข้านะครับขึ้นไปนู่นนะครับ ระดับก็ต่างกันเยอะนะครับหลายเมตรครับนี่ทาง เข้าไปบ้านน้อยในสวนป่านะครับผม ตอนนี้ อยู่ที่นี่แล้วนะครับ อากาศกำลังดีมากครับตอนนี้บ่ายสามโมง เดี๋ยวดูปลายทางน้ำนะครับผมนี่ ท่อน้ำขึ้นมาก็วิ่งลอดตรงนี้ครับลอดถนนตรงนี้อีกทีนะครับผม เลาะเลาะมานะครับนี่ ไกลพอสมควรครับนี่ปลายทางครับ ปลายทางของน้ำนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ปั๊มทำงาน ตลอดเวลานะครับผม น้ำเบาลงนิดหน่อยครับเบาลงนิดหน่อยเพราะว่า มีการรั่วนะครับ ต้นทางครับ ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากที่ คลองไส้ไก่นี่แห้งมานานแล้วนะครับผม ต้นไม้สองฝั่งนี้ ไม่ได้น้ำเลยนะครับไม่ได้ดูแลเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะฝากต้นไว้ ไว้ในร่องด้วยนะครับต้นไม้ ฝากไว้ในร่องเลยนะครับ น้ำก็ไหลตามคลองไส้ไก่ไปนะครับนู่น ก็เลาะลงไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลามาปรับปรุงเรื่องของไส้ไก่ครับเอาน้ำให้มันไหล ให้ได้ก่อนนะครับผม ครับ ในบ้านน้อยในสวนป่านะครับนี่ ผม เจ้าตูบหลายตัวนะครับโอ่ง โอ่งยักษ์นะครับผม ครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ